นิทานเรื่องสูนัขที่ไม่มีเจ้าของ ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยชีวิตที่วุ่นวาย ชายหนุ่มชื่อกรใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก หลังจากธุรกิจของเขาล้มเหลว เงินที่มีเหลืออยู่แทบไม่พอจะซื้อมื้ออาหาร เขาต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์และมาอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ริมป่า กรเคยเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แต่ความล้มเหลวทำให้เขาเปลี่ยนไป เขารู้สึกโดดเดี่ยว และคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอีกต่อไป เย็นวันหนึ่ง ขณะที่กรกำลังเดินกลับบ้าน หลังจากไปทำงานรับจ้างในตลาด เขาได้ยินเสียงเห่าดังมาจากพุ่มไม้ข้างทาง เสียงอะไรนะ กรถามตัวเอง พลางหยุดเดิน เขามองไปยังต้นเสียง และพบสุนัขตัวหนึ่ง ที่ดูซูบผอม มันมีขนสีดำ และดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าไม่มีเจ้าของเหรอ กรถาม พร้อมยื่นมือออกไป แต่สุนัขตัวนั้นถอยหลังด้วยความระแวง ไม่ต้องกลัว ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก กรพูดเบาๆ พร้อมหยิบขนมปังชิ้นเล็กๆ ที่เหลือจากมื้อกลางวันออกมา สุนัขตัวนั้นมองเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ เดินเข้ามา และรับขนมปังไปกิน เจ้าเป็นเหมือนข้าเลย ไม่มีใครต้องการ แต่เอาเถอะ ถ้าเจ้าไม่มีที่ไป ก็ตามข้ามา กรตั้งชื่อสุนัขตัวนั้นว่าดำ แม้มันจะไม่ได้พูด แต่กรรู้สึกเหมือนมันเข้าใจทุกอย่าง ดำเริ่มติดตามกรไปทุกที่ ไม่ว่าจะไปทำงานรับจ้างในตลาด หรือเดินหาของป่า ดำเอ้ย เจ้าไม่ต้องการอะไรเลยใช่ไหม แค่ได้อยู่ใกล้ๆ ข้า เจ้าก็พอใจแล้ว ดำเห่าเบาๆ ราวกับเห็นด้วย กรเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเขามีความหมายขึ้นมา เพราะอย่างน้อยก็ยังมีใครสักคนที่อยู่ข้างๆ เขา นั่นก็คือเจ้าดำ คืนหนึ่ง ขณะที่กรกำลังนอนหลับ เขาได้ยินเสียงดำเห่า เสียงดังผิดปกติ เกิดอะไรขึ้นดำ กรถาม พร้อมลุกขึ้นมาด้วยความงุนงง ดำวิ่งไปที่ประตู และเห่าไม่หยุด กรรีบหยิบไฟฉาย และเปิดประตูออกไปดู ทันใดนั้น เขาเห็นชายแปลกหน้าสองคนกำลังพยายามงัดประตูบ้านของเขา เฮ้ย พวกแกเป็นใคร กรตะโกน ชายทั้งสองวิ่งหนีไปในความมืด ดำพยายามวิ่งตามไป แต่กรเรียกมันกลับมา ดำ ขอบใจมากนะ เจ้าไม่ต้องไปตามหรอก โอ้ย ขอบใจเจ้าจริงๆ เอ้ย เจ้าดำ เจ้าไม่เพียงแต่ช่วยข้า เจ้าช่วยชีวิตข้าด้วย วันต่อมา ขณะที่กรกับดำเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อหาฟืน ดำเริ่มทำตัวแปลกๆ มันเดินวนไปวนมาและขุดดินในจุดหนึ่ง เจ้าทำอะไรดำ กรถามพร้อมเดินเข้าไปดู ใต้ดินตรงนั้น กรพบกล่องเล็กเก่าๆ ที่ถูกฝังไว้ เขาเปิดออกและพบว่าในนั้นมีเงินสดจำนวนมาก นี่มันอะไร ใครฝังไว้ที่นี่ กรพูดด้วยความตกใจ คืนนั้นกรนั่งคิดถึงสิ่งที่พบเจอ และเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในชีวิตของเขา หลังจากดำเข้ามา เขาฝันเห็นชายชราคนหนึ่ง ที่ยืนมองเขาอย่างอ่อนโยน เจ้าคือใคร กรถามในความฝัน ข้าคือเจ้าของเดิมของดำ ก่อนข้าตาย ข้าฝากความหวังไว้กับมัน ว่ามันจะหาคนที่มีจิตใจดี และส่งต่อสิ่งที่ข้าทิ้งไว้ให้คนที่สมควรได้รับ ชายชรากล่าว กรตื่นขึ้นมาด้วยความประหลาดใจ เมื่อเขามองไปที่ดำที่นอนข้างเตียง มันดูสงบและอ่อนโยน เหมือนที่ชายชราในฝันบอก กรนำเงินที่พบไปช่วยเหลือคนในหมู่บ้านที่ยากลำบาก เขาเริ่มสร้างชีวิตใหม่และแบ่งปันสิ่งที่ได้รับให้คนอื่น ดำ ข้ารู้แล้วว่าทำไมเจ้าถึงมาหาข้า เจ้าไม่ได้แค่เป็นเพื่อนแท้ของข้า แต่เจ้าคือผู้ที่นำพาความหวังกลับมาสู่ชีวิตข้า ดำมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสุข ก่อนจะเห่าเบาๆ ราวกับตอบรับ หลายปีผ่านไป ดำเริ่มแก่ตัวลง และวันหนึ่งมันก็จากไปในความเงียบ กรฝังดำไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ และสร้างหินสลักเล็กๆ ไว้เป็นที่ระลึก ดำ ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้า เจ้าคือเพื่อนแท้ในวันที่ข้าคิดว่าชีวิตไม่เหลือใคร คติธรรมของเรื่อง เพื่อนแท้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหรือสายพันธุ์ แต่คือผู้ที่อยู่เคียงข้างเราในวันที่ลำบากที่สุด และช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง จบแล้วนะครับ เรื่องที่สอง เต่าแก่ผู้พเนจร ในป่าใหญ่ที่เงียบสงบ ลึกเข้าไปยังใจกลางของความเขียวขจี มีต้นไทรใหญ่ที่ตั้งตระหง่านมายาวนานนับร้อยปี ต้นไทรนั้นเป็นที่พักพิงของสัตว์หลายชนิดที่พากันมาหาที่หลบแดดหลบฝน แต่ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย มีเต่าแก่ตัวหนึ่งที่มักจะมานั่งใต้ต้นไทรในช่วงเย็น มันชื่อว่าตาเฒ่า ตาเฒ่าเป็นที่รู้จักในหมู่สัตว์ป่าว่าเป็นนักพเนจรที่ผ่านการเดินทางมายาวนานที่สุด มันไม่เคยหยุดพักในที่ใดที่หนึ่งนานๆ แต่กลับมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ วันหนึ่ง ต้น เด็กชายจากหมู่บ้านใกล้เคียง เดินเข้ามาในป่าด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากถูกเพื่อนกลั่นแกล้ง ต้นไม่อยากกลับไปบ้าน เพราะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เขานั่งพิงต้นไทรใหญ่ และเริ่มร้องไห้ เสียงสะอื้นของเขาดังไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงแหบๆดังขึ้น
เจ้าร้องไห้ทำไมล่ะหนุ่มน้อย
ต้นมองไปรอบๆ และพบว่าเสียงนั้นมาจากเต่าตัวใหญ่ที่ดูเก่าแก่และสง่างาม ใครพูดน่ะ ต้นถามด้วยความตกใจ
ข้าเองเจ้าหนุ่ม ข้าเป็นแค่เต่าแก่ๆที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้
ตาเฒ่าตอบ ต้นยังมองเต่าอย่างไม่เชื่อสายตา แต่ด้วยความที่เขาไม่มีใครพูดคุย เขาจึงเริ่มเล่าเรื่องราวของเขา ข้าถูกเพื่อนล้อว่าข้าไม่มีพ่อแม่ ข้าไม่เก่งอะไรเลย และข้าก็ไม่อยากกลับไปเจอใคร ตาเฒ่ามองต้นด้วยสายตาอบอุ่น
เจ้ารู้ไหมว่าข้าเองก็เคยถูกมองว่าไม่มีค่าเหมือนกันแหละ แต่การเดินทางที่ยาวนานของข้าสอนให้รู้ว่า ความสำคัญของเจ้านั้นไม่ได้อยู่ที่คนอื่นมองเจ้าอย่างไร แต่อยู่ที่เจ้ามองตัวเองว่าเป็นใคร
แล้วตาเฒ่าก็เสนอที่จะพาต้นไปดูสถานที่ลับในป่าที่ไม่มีใครเคยเห็น แต่มีข้อแม้ว่าต้นต้องสัญญาว่าจะกลับไปเผชิญหน้ากับปัญหาที่หมู่บ้านอย่างกล้าหาญ
เจ้าสัญญาได้ไหมพ่อหนุ่มน้อย ว่าจะใช้สิ่งที่ข้าพาไปดูเป็นกำลังใจให้เจ้าเริ่มต้นใหม่
ต้นมองตาเฒ่าด้วยความลังเล ก่อนจะตอบว่า ข้าสัญญาเจ้าเต่า แล้วตาเฒ่าก็พาต้นเดินลึกเข้าไปในป่า ผ่านลำธารและทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ต้นเริ่มเห็นความงามของธรรมชาติที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน ทำไมเจ้าถึงเดินทางมาคนเดียวล่ะตาเฒ่า เจ้าไม่เหงาเหรอ ต้นถาม
ข้าเดินทางเพราะข้ารู้ว่ายังมีสิ่งที่รอข้าอยู่ แม้จะไม่มีใคร แต่ข้าก็ยังมีตัวข้าเองเป็นเพื่อน
ในที่สุด ตาเฒ่าก็พาต้นมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มันเป็นลานกว้างที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจากดอกไม้เรืองแสงที่เติบโตอยู่รอบๆ ต้นไทรยักษ์อีกต้นหนึ่ง
นี่คือที่ข้าค้นพบในวันที่ข้าหมดหวังที่สุด มันเป็นที่ที่เตือนข้าว่า โลกนี้ยังมีความงามรออยู่ แม้ข้าจะไม่เห็นมันในตอนแรก
ต้นมองสถานที่นั้นด้วยความตะลึง เขารู้สึกเหมือนได้รับพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขาอยากกลับไปสู้ชีวิตอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาเดินทางกลับ ต้นถามตาเฒ่าว่า แล้วเจ้าจะไปไหนต่อหลังจากนี้ ตาเฒ่าหยุดและมองไปที่ต้นไทร
ข้าจะอยู่ที่นี่ เพราะการเดินทางของข้าจบลงแล้ว
ต้นไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนั้น แต่เมื่อเขาหันกลับมามองตาเฒ่าอีกครั้ง เต่าแก่ตัวนั้นก็หายไป และมีแสงสว่างเล็กๆ ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ต้นกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความกล้าหาญ เขาเริ่มใช้ชีวิตใหม่ด้วยความมั่นใจ และมักจะเล่าเรื่องราวของตาเฒ่าแก่ให้ใครต่อใครฟัง ตาเฒ่า เจ้าอาจไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่ข้าจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เจ้าสอนข้า ข้าจะเดินทางต่อไปเหมือนที่เจ้าเคยทำ คติธรรมของเรื่อง แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า หากเรามีความกล้าหาญที่จะมองหาความหมายในชีวิต เราจะพบความงามและพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง จบแล้วนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องที่สาม ปลาดุกเผือกในแม่น้ำลึก ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลผ่านป่า มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับปลาดุกเผือก สัตว์ลึกลับที่มีสีขาวสะอาดราวกับไข่มุก ชาวบ้านเชื่อว่าผู้ใดสามารถพบมันและปฏิบัติตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับมัน จะได้รับสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในแม่น้ำ มันก็แค่เรื่องเล่าลวงโลก คนหนุ่มสาวในหมู่บ้านมักจะพูดแบบนั้น ขณะที่ผู้เฒ่ายังคงเตือน
อย่าลบหลู่ปลาดุกเผือก ผู้ที่ผิดคำมั่นจะไม่มีวันพบความสุข
เก่ง ชายหนุ่มผู้ยากจนในหมู่บ้าน รู้สึกว่าชีวิตของเขาตกต่ำที่สุด หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิต และเขาต้องแบกรับหนี้สินจำนวนมาก เขาใช้เวลาส่วนใหญ่หาปลาในแม่น้ำเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ แต่ปลาในแม่น้ำกลับน้อยลงทุกวัน หรือว่าข้าควรลองเสี่ยงกับตำนานปลาดุกเผือก เก่งพูดกับตัวเอง แม้จะลังเล แต่ในคืนหนึ่ง เก่งตัดสินใจพายเรือออกไปกลางแม่น้ำลึกที่สุด พร้อมกับอธิษฐาน ถ้าปลาดุกเผือกมีจริง ข้าขอพบเจ้าเถอะ ข้าต้องการชีวิตที่ดีขึ้น จู่ๆ ท่ามกลางความมืดของแม่น้ำ เก่งสังเกตเห็นแสงสว่างจางๆ ลอดขึ้นมาจากน้ำ ทันใดนั้น ปลาดุกเผือกตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ดวงตาของมันเปล่งประกายราวกับเพชร
มนุษย์ เจ้าเรียกข้าใช่หรือไม่
เสียงนุ่มลึกดังขึ้นในหัวของเก่ง ราวกับปลานั้นพูดได้ ใช่ ข้าต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ เก่งตอบด้วยความกล้า
เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าพร้อมจะทำตามคำมั่นสัญญา ผู้ที่ไม่รักษาคำมั่นจะพบจุดจบที่ไม่น่าสลด
เก่งนิ่งไปชั่วครู่ แต่ด้วยความสิ้นหวัง เขาพูดว่า ข้าพร้อม ข้าจะทำตามคำสัญญา ปลาดุกเผือกบอกให้เก่งกระโดดลงน้ำพร้อมพูดว่า
เจ้าต้องช่วยข้าให้พ้นจากคำสาปในแม่น้ำนี้
แล้วข้าจะมอบสมบัติให้เจ้า เก่งลังเล แต่สุดท้ายก็กระโดดลงไป เขารู้สึกเหมือนถูกพัดลึกลงไปยังถ้ำใต้น้ำที่เต็มไปด้วยประกายแสงสว่าง คำสาปอะไรครับ เก่งถามขณะมองปลาดุกเผือก ข้าเคยเป็นผู้พิทักษ์สมบัติของแม่น้ำนี้ แต่ข้าถูกมนุษย์ผู้โลภหลอกให้ช่วยแล้วก็หักหลังข้า ข้าถูกสาปให้ติดอยู่ในน้ำนี้จนกว่าจะมีมนุษย์ที่รักษาคำมั่นช่วยข้าได้ แล้วข้าต้องทำอย่างไรครับ เก่งถาม เจ้าต้องนำหินศักดิ์สิทธิ์จากกลางถ้ำนี้ออกมา และสัญญาว่าจะใช้สมบัติที่ได้เพียงเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มิใช่เพื่อตนเอง เก่งพบหินศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งแสง แต่ระหว่างทางกลับเขาสังเกตเห็นขุมทรัพย์มหาศาลที่ซ่อนอยู่ในถ้ำ เขาหยุดและคิดในใจ ข้าควรเอาสมบัตินี้ไปทั้งหมดดีไหม ข้าจะรวยและไม่ต้องทำงานอีกเลย แต่ทันใดนั้น ปลาดุกเผือกปรากฏตัวพร้อมพูดว่า เจ้าอย่าลืมคำมั่นของเจ้า หากเจ้าโลภ เจ้าจะไม่มีวันได้สมบัติใดเลย เก่งสะดุ้งและรีบวางสมบัติที่หยิบและวางลง เก่งนำหินศักดิ์สิทธิ์ที่ออกจากถ้ำ ปลาดุกเผือกเปล่งแสงเจิดจ้า ก่อนจะกลายร่างเป็นชายชราผู้สง่างาม ข้าขอบใจเจ้าที่ช่วยปลดปล่อยข้า ชายชราพูด สมบัติที่เจ้าได้รับจะช่วยให้เจ้ามีชีวิตที่ดี แต่เจ้าต้องใช้มันอย่างถูกต้อง สมบัติที่เก่งได้รับไม่ใช่แค่ทองคำหรืออัญมณี แต่เป็นแผนที่ที่นำทางไปสู่ดินแดนอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาและชาวบ้านทั้งหมู่บ้านได้ เก่งกลับไปที่หมู่บ้านและใช้ทรัพยากรดินแดนที่แผนที่นำพาไปช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากความยากจน ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และเขากลายเป็นผู้ที่ได้รับความรักและความเคารพจากทุกคน แต่ทุกครั้งที่มองไปยังแม่น้ำ เก่งจะยิ้มและพูดเบาๆ ข้าจะไม่ลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้า เจ้าปลาดุกเผือก คติธรรมของเรื่องนี้ ความโลภอาจทำลายทุกสิ่ง แต่ความซื่อสัตย์และการรักษาคำมั่นจะนำพาความสุขและความสำเร็จมาสู่ชีวิต จบแล้วนะครับ